สวัสดีครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่าง แอล เอ เอส เค ลินพบกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที แอล เอ เอส เค ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้าน แอล เอ เอส เค ลินผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกเอาชนะออสเตรียคาเกนเฟิร์สไปสามประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกเอาชนะวูฟแฮมตันไปสามประตูต่อหนึ่งในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควรป๋าจุนสะดือจุนฟันธงมองและเชียร์ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะมากกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้เฮช้างตกมันจะพาไปพบคู่เด็ดระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบฮักเคน ในศึกยูโรปาลีกในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮักเคนโดยเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มของพวกเขายังคงทำได้ยอดเยี่ยมครับห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะสี่เสมอไปหนึ่งเกมด้วยกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮักเคนผลงานของพวกเขายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมด้วยกันมองดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านยังดูดีกว่าในทุกมุมเฮียช้างตกมันฟันธงเลเวอร์คูเซ่นมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝาก account ดีๆคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ